เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับ Tomนิตเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมนะ กับ พรุ่งนี้ครับหวย แนวทางหวยรัฐบาลก่อนเด้อครับผมนะ คลิปนี้ลงรัฐบาลก่อนนะแนวทางนะครับผมนะ รัฐบาลนี่เราก็ อาจจะตกหลุมบ้างนะครับผมนะเพราะว่ามันไม่ราบรื่นเนาะรัฐบาลมัน กับบ่ปานใดนะครับผม ต้องแม่น้ำหนึ่งแล้วนะครับผมนะเราก็บ่ฮู้ว่าแนวทางแม่น้ำหนึ่งงวดนี้เป็นจังไดเฮาก็บ่ได้เบิ่งคือกันครับ แต่ว่าแนวทาง Tomนิตกะมีอยู่ครับสำหรับรัฐบาลเนาะ มาลงให้ บ่รู้ ประมาณไหนกะเฮาก็มาลงเช่นเดิมนะครับผมนะสำหรับผู้ใดมักในแนวทางของ Tomนิตเนาะถ้าเข้ารัฐบาลแล้วก็บ่ต้องไปต่อฮานอยดอกครับผมนะเอาไว้ก่อนเนาะพรุ่งนี้วันที่1ก็จะมีรัฐบาลมีออมสินเนาะ ออมสินนี่จะมา1กับ16อยู่แล้วแม่นบ่ครับ1กับ16อยู่แล้วเนาะออมสินมันจะคู่กันกับรัฐบาล ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าแม่นผิดก็ คอมเมนต์มาเลยเด้อครับผมขอคอมเมนต์บอก Tomนิตนำเด้อครับผมนะ มา รัฐบาลนี้เราก็ขอลงล่าหุ้นไว้สักนิดหนึ่งนะ ล่าหุ้นบวกล่าหุ้นพรุ่งนี้ครับวันพุธ ล่าหุ้นวันพุธ ตั้งแต่นิเคอีเนาะให้เล่นตั้งแต่ นิเคอีจีนห้าง ถ้าบ่เข้าภายใน4ครั้ง ถ้าบ่เข้า ภายใน4ครั้งนี่ก็หยุดพอ นะคิดว่า มันต้องมีมันต้องมาสินานะเราต้องเชื่อมั่นและก็ศรัทธา มักอาจารย์ท่านใดก็ ต้องเชื่อมั่นนะครับผมนะเราต้อง การันตีว่าโอเค เรายืนยันว่าจะตามคนนี้แล้วก็ต้องตามให้ถึงที่สุดนะครับผมนะ มาครับรัฐ ล่าหุ้นครับ2ตัว รูด2ตัว5กับ7ครับล่าหุ้นรูด2ตัว5กับ7ชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างสำหรับล่าหุ้นนะ ล่าหุ้นรูด2ตัว5กับ7ครับมากบ่ก็ มากระจัดไปครับ ไปต่อกันที่รัฐบาลเลยครับผมนะงวดที่แล้วออก750ล่างออก23ครับ โอเค แต่ว่า จังไดเฮาก็บ่ได้ลงไว้ให้เนาะการันตีบ่ได้ว่ามันเข้าหรือบ่เข้าเนาะ มัวแต่ไป เล่นอันอื่นนะครับผมนะบ่ได้มาลงช่องเจ้าของเลยครับ จากว่ามันจะปิดช่องเจ้าของบ่สนใจนี่แหละเนาะมา รัฐบาลครับวันที่1 กันยายน จัดไปครับตัวแดงครับเน้น ตัวเด่นเฮา2ตัวเด้อพี่น้อง2กับ7ครับ ตัวเด่น2ตัว2กับ7ตัวเน้นครับ เน้นตัวแดง2ตัวก็คือ24 25เน้น2ตัว24 25ตัวแดงครับ2จับคู่ครับ23 26มักบ่ครับ บ่ดูว่ามันจะมาตัวเก่าบ่แต่เฮาก็มักอยู่เนาะ ก็จับไว้ประมาณนี้แหละครับผมนะ ไปต่อเลยครับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ7ครับ7จับคู่ครับ72 74 75 76ครับ โอเค หวยรัฐบาลแม่งนี่อย่างรู้ครับผม แม่งเข้าห้อง รัฐบาลเจาะไว้แค่8ตัวครับวัดดวงวัดใจเขากับเขาเนาะ รัฐบาลเจาะ8ตัวเท่านั้น มันก็ยังมีแม่งมากัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อกัดหลังมาครับผมนะ จับ3ตัวกันนะครับผม2ตัวก็ไปแล้ว วัดดวงวัดใจกับแค่8ตัวพอ รัฐสำหรับรัฐบาล จับ3ตัวครับ2 2 4 1 2 4 6 2 5 725 โอเค ก็ สำหรับการเจาะของรัฐบาลก็จัดไปครับผม ถ้าผู้ใดมักล่างหุ้นก็จะเป็น5กับ7รูด2ตัว5กับ7รูดไปครับ2ตัว ชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างถ้าว่าเขาก็ตามถ้าเขาแล้วก็หยุด เอาไว้ก่อนนะครับแนวทางของ Tomนิต ถ้าเขาแล้วมันก็ได้เงินนะครับผมนะมันก็ต้องดีกว่าไปเล่นหลายตัวเนาะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ มีเบอร์โทรก่อนที่จะดูไลฟ์นะครับผมนะโทรมาเลยได้เลยครับเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะครับผมนะ300 บาทตลอดชีวิตตลอดชีพ ก็ต้องมาดู ใน YouTube ก็ได้ครับดูในไลน์กลุ่มมันง่ายครับผมนะเราจะมีตัวเลขให้เลยอัตโนมัติ มาครับจบกันเราจากการคำนวณเท่ากับ ไปจบกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับรัฐบาลแล้วก็ล่างหุ้นเนาะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ กดขาคิงขาตะไคร้ไว้ด้วยนะครับผมนะถ้าไม่มีค่าฝากไว้คิดถ้าไม่มีค่า ไม่มีค่าไม่มีขา เราก็ต้องปลูกด้วยนะครับผมนะ เราก็ต้องคิดยังครับเราก็มาคุยทักทายกันคือเก่าครับผมสำหรับ แนวทาง รัฐบาลแนวทางลาหุ้นแนวทาง Tomนิตถ้าผู้ใดยังมัก ยังชอบ ก็กำลังใจครับกำลังใจ กดไลค์กดแชร์สำคัญเลยครับผมนะกดแชร์ให้ Tomนิตบ้างถ้าผู้ใดถูกหวยนำกะ อย่าลืมครับต่อบุญต่อท่านอย่าลืมไปทำบุญทำท่านด้วยครับผมนะแม่งกับเขาเสือข่อยดีๆเด้อพี่น้อง นี่ แม่งตัวดำๆนี่ครับ จากมันมาแต่ใส่ละ มาครับผมจากลากันไปสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนพรุ่งนี้รวยๆเฮงๆกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับผมนะ